กราบสบายดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเนาะ พ้อกันแล้วพี่น้อง พ้อกันแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง กับบ่าวลาวพาเที่ยวพี่น้อง คืนหนึ่งพี่น้องนอนอยู่นี่คืนหนึ่งก่อน อ่า เดินทางมาไกลเมื่อยพี่น้อง อืมที่กลับกับมันค่ำนะ มันค่ำแล้วก็เลย เช่าบ้านพักหรือว่าเช่าห้อง นอนอยู่พี่น้องคืนละห้าสิบพันพี่น้อง อ่าคืนห้าสิบพันห้องก็ ดูอยู่พี่น้องเลยพี่น้องบรรยากาศที่ว่าข้างหอพักเนาะอืมเดี๋ยวจักหน่อยบ่าวลาวจะพาพี่น้องไปกินข้าวนะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับผู้ใดที่ว่าเข้ามาเนาะเข้ามาใหม่หรือว่าผู้ที่ติดเคยติดตามหรือว่าที่ติดตามบ่าวลาวอ่ามา ตั้งแต่แรกจนจนถึงปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวลาวก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ถึงอาจสิแบบว่า ยอดวิวอ่าบ่าวลาวอาจสิบ่หลายเนาะแต่บ่าวลาวก็ ดีใจเนาะที่ยังมีที่ว่า บางคนหรือว่าบาง บางกลุ่มเนาะที่ว่าติดตามบ่าวลาวที่ให้กำลังใจบ่าวลาวเนาะ บ่าวลาวก็บ่มีหยังหลายมีแต่ คำกล่าวคำว่าขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอบใจ เอฟ ซี เนาะบางคนก็คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาให้กำลังใจบ่าวลาวเนาะ บ่าวลาวก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องอืม เอาบ่าวลาว สิ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศข้างนอกพี่น้องไป
นี่พี่น้องออกมาสู่บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศข้างนอก นี่พี่น้อง เราสิพาพี่น้องไปกินข้าวเด้อพี่น้องจักหน่อยเด้อพี่น้อง คอยติดตามมานำกันพี่น้องอืม ไปกินข้าวนำ
มาเลยพี่น้องอืมตามตาม
ชุดละสามร้อยผู้อุ้ยวันนอน
ตามที่บ่าวลาวบอกแหละพี่น้องว่า
อีแม่ไม่ได้มานำ
ว่าบ่าวลาวสิพาพี่น้องมา
มากับสายใหม่กับน้องเคย
มากิน กินข้าวมากินชิ้นดาดพี่น้อง
เช่าห้องใกล้ๆแล้วพากันมากินชิ้นดาด
นี่พี่น้อง มากับ
ชุดละสามร้อย
แฟนภรรยา
สบายดี
น้องพี่ล่ะ
สบายดี
แหม
รอบเดียว
เต้ยมาหยังมานี่นะ
ลงโทรศัพท์หมู่เด้อมาเลย
พาแฟนมาเลี้ยงชิ้นดาด
ชิ้นดาดพี่น้องชิ้นดาดถ้าสิเป็น
แม่แหละ
ถ้าอยู่ไทยก็สิเขาสิฮ้องหยัง
เจียวฮ้อน
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อ่าหมูกระทะพี่น้องแต่อยู่ทางเราสิเอิ้นว่าชิ้นดาดอ่าชิ้นดาดพี่น้องเอ้ย
งานแหละ
มากับปานหยัง
อ่าหากันมาฮอดนี่
รอถ่าพี่น้องรอถ่าเพราะว่าสั่งไปแล้วพี่น้อง
อยู่อยู่แคมป์แคมป์ของ
กำลังจะมาพี่น้องอยู
ข้ามฝั่งไปพระธาตุพนม
่ อยู่ใช่ก็
นี่นี่แคมป์
อยู่หนองอยู่หนองบกแน่นอนนี่
นี่น้องบอกแม่น
อยู่หนองบกอ่าหนองบก
แคมป์แม่น้ำ
หนองบกพี่น้อง ตรงข้าม
น้ำยังอันนี้ดิ
น้ำคลอง
น้ำคลองเด้นี่ มีหอดพระธาตุพนมเห็นบ่
อืม
หันกล้องไปติ
เดี๋ยวดิตรงข้ามพี่น้องตรงข้ามกับไอ้
เด้
นครพนมพี่น้องเอ้ย ว่าเราจะให้เบิ่งพี่น้องซูมให้ใกล้ๆเด้อ
ตามสิ
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง พังน่ะสิเป็นนคร นครพนมพี่น้องเป็นธาตุอ่าเป็นธาตุนะ นครพนมพี่น้องอืมตรงข้ามกับหนองบกพี่น้อง บ่าวลาวก็เลย
แรกไม่ใช่
สั่งชิ้นดาดไปเรียบร้อยพี่น้องถ่าบัดนี้รอถ่าอ่ารอเจ้าหยังแนะนำในชื่อหยัง ชื่อรัตดาวันเห็นปะ สาวรัตดาวันพี่น้อง
โอ้ยเออเออเออตาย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 
เพิ่นสิกินเพิ่นสิกินชิ้นดาด อันนี้ป้า
ไปดิ
ป้าคนสวย
เด้อชิ้นดาดนะเบาลาวเนาะ
<laughs>
เบาลาวเรียกชิ้นดาดได้พี่ได้ โม่ไปก็ทาง เบาลาวเลี้ยงเบียร์เรียกชิ้นดาดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พูด เลี้ยงเบียร์เลี้ยงชิ้นดาดเอาเงินมาจ่ายเอง
เบาลาวใจดีเนาะ เบาลาวเรียกมื้อนี้นะ เบาลาวเลี้ยงได้
พี่น้อง
มาเด้อพะยามาเด้อมาเด้อ
บรรยากาศ
มาเด้อเบาลาวเลี้ยงบ่อั้นเพิ่นว่าซ่าน กินเลิศเพิ่นว่าคะแนนกินได้ฮัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วไปเบิ่ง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 
กูสิเบิ่งหนังไลฟ์สดได้โอ้ม่วนมา
มาส่อง
หมูกระทะมาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> หรือชิ้นดาด สาวคนงามมันเสิร์ฟมา
ขอขอน้ำจิ้มเพิ่ม
<laughs>
ฮะ
อันนี้พี่น้องได้มาแล้วพี่น้องเบิ่งให้เบิ่ง อัดเลี้ยงมาดิล่ะ
นี่ คนละฟอง เอามาเอาหมูมา
เวลาอยาก
นี่พี่น้อง มาแล้ว
เราเราเรียกบ่อ่าน
ให้หูไปบ่
มาแล้ว
มึงอยากมาไหม เออ
จับอันนี้ขึ้นน้ำเตียนหนึ่งนี่นี่เอาอันนี้ขึ้น
หืม อันนี้ก็ได้
อาสา
กูเลยตัวเดียว ยังไม่ได้กูเลยตัว ยังไม่ได้กูตัว
โอ้ย
โอเค
พี่น้องมาแล้วพี่น้องสามจานพี่น้อง
อะ ของเบาลาวเบาลาวของเบาลาวได้ป่ะเนี่ย
ขอขอน้ำจิ้มเพิ่มได้เด้อคนสวย
ยังไม่ได้กินครับ
คิดหอดเนื้อทองเด้
มาพี่น้องมาแล้ว
เอาไปเอาไปไว้เบิ่งนะ
รอถ่าพี่น้องรอถ่ารอถ่าเตาไฟพี่น้องอืม เตาไฟมา
ใช้ว่าเฟสเนื้อวะ
บรรยากาศดีพี่น้องไปนั่งแคมป์คลองพี่น้อง อืมนั่งอยู่แคมป์คลอง
เนื้อทองก็มีเฟสมาโทเยอรมัน
บรรยากาศลมเย็นชุ่ยๆพี่น้องเอ้ย
มาได้มาได้เลย
รอถ่าพี่น้อง โอ้ยหิวแล้วพี่น้องหิวแล้ว หิวแล้ว
บ่ฮะ
แซ่บขนาดได้พี่น้องเอ้ยกินอยู่นี่นะเพื่อนวะ นี่บ่าวลาวเคยมากินทีหนึ่งเลยแซ่บแซ่บ นี่พี่น้อง
ป้าลมเย็น
เจ็ดโมงจะบน
โอเค
นี่พี่น้องบ่าวลาวพาพี่น้องมากินชิ้นดาดพี่น้องชิ้นดาดอยู่แคมแม่น้ำโขงพี่น้อง อยู่เมืองหนองบกพี่น้องแขวงแขวงหยังวะแขวงขมวนบ่
เขียนคำมวน
แขวงขมวนพี่น้อง ตรงข้ามกับนครพนมพี่น้อง เมืองไทยก็คือนครพนมพี่น้องเลี้ยวไปก็เห็นใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยนี่ชิ้นดาดเพิ่นนี่สุดเท่าไหร่นี่
เอ้ยสิเบิ่งเส้นได้เอา เอาสุดหนึ่งสามสิบห้าพัน
สุดหนึ่งสุดหนึ่งสุดหนึ่งสามสิบห้าพันกีบพี่น้อง สั่งมาสามสุด
อยู่เคียงไหมนะ
สามคน <laughs> กินพี่น้อง
บ่ทันพอได้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันพอล่ะสั่งมาสั่งมา
ต่อด้วยต่อด้วยต่อด้วยยังต่อด้วย
เบาเล่าเรียกแล้วก็ก็เลยแบบนั้นนะ
ต่อด้วยน้ำสีทองฟองสีขาว
โอ้
เพิ่นเปิดเบียร์เนาะ
ย ใส่แก้วกัดเลย
ใส่แขวกัดเลยบ่บ่ได้ยากทันสมัยเด้อพี่น้องเอ้ย
กินแบบทันสมัย น้ำสีทองฟองสีขาว
แขวกันแขวเล็กซ้ำ
น้องมาสามคนเนาะแม่เนาะ
แคปไปในที่ไหนกันแคปรอถ่าถึก
เย้ได้คูไป
อ้าวของบ่าวลาวเนาะอันนี้เนาะ
มันบ่แจ้งมันบ่แจ้ง
นี่นี่
ของนางไม่มี
อือหือ
อาจจะกินจะถ่ายกันเนาะอ่ากินดูอมหลานเด้อเจ้าที่จะถ่ายมานำกับอ้ามืออื่นให้หายอด
น้ำสีทอง
เขาเอิ้นน้ำสีทอง
ฟองสีขาว
ฟองสีขาว
อ่ะ
มา
เอาดิ
ฮะ
อ้าว
อ่ะอยู่ดีมี
เล่นติดแค่
<laughs> จะคืออย่างตีตะบู
อันนี้
รอถ่ายพี่น้องบรรยากาศพี่น้องโอ้ย
อุ้ยตะเพง
จะเฮ
บันทึกไว้จะค่อยลบ
บรรยากาศหนาวๆนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่แคมป์แคมป์แม่น้ำของแล้วมันออกสีหนาวๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเบิ่งได้พี่น้องนั่นคือฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝั่งไทยเลยนะเด้เด้นครพนมพี่น้องถ้านครพนมอยู่แล้วนี่พี่น้องนี่นี่บ่าวลาวโฟกัสให้เบิ่งนะพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่คือฝั่งไทยพี่น้องขึ้นมาทางนี้บ่กว้างเลยพี่น้องเด้อเออบ่คืออยู่ทางบ้านบ่าวลาวบ้านบ่าวลาวนี่สิกว้างกว้างอยู่ทางนี้ฮ่อมพี่น้องอืมบ่ทันเคยไปจัก
ตุ้ยอันนี้นะ
มันมันมันอันแบบอยู่คือเก่าค่ะเด้
เทื่อพี่น้องเอ้ยเมือง ไอ้นครพนมนะพี่น้อง
ก็คือ
ถ้านครพนมบ่าวลาวยังบ่ทันเห็นจักเทื่อแต่ว่ามาเห็นอยู่ไกลๆนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปนี่เห็นนี่
บาลาว
แต่ว่า
บาลาว
บ่เคยไปจักเทื่อมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
บาลาว เอามาใส่เอาน้ำเทใส่ให้แน่หม้อสิไหม้แล้ว
ฮะ เตามาแล้วเตามาแล้ว
อ้าวลืม
เตามาแล้วนี่พี่น้อง
เตาใหญ่เลยนี่
ตอนนี้ก็เทน้ำซุปลงไปอ่า
เอ้าเนี่ย
เขาใส่เพื่อหยังนี่มันมันใส่เพื่อหยัง
ฮะ บ่ให้มันติดหม้อ
เออพี่น้องเพิ่นใส่มันนี่เพื่อเพื่อบ่ให้มันติดหม้อนะพี่น้องเด้ออืมนี่พี่น้องมาแล้วน้องสองเตาพี่น้อง
เด้อมาเด้อ มาเด้อเตาเตา
สองเตาเด้อพี่น้องเด้อนี่มาแล้วคือคือขึ้นไปแล้วพี่น้องอืม
เตาเลยพี่น้องเด้อเตาหนึ่ กินข้าวนะ
คลิปรวน
ค่อยๆ
เนี่ย อันนี้เขาเป็นสีดาดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนี่ย สองเสา มากินน้ำกันพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลายมื้อนี้
เหมือนว่า
เมื่อยนั่งรถขับรถอยู่เบิดมื้อเมื่อย
เมื่อยลายมือแล้วบอก
เมื่อย <laughs> เมื่อยหลายมื้อเลย <laughs> มื้อนี้ก็เลย
รอแล้วบ่มีเงินบนบริบอลไหวเงินแล้ว
<laughs> ว่าไปนะเขาจะสิว่าปล้น <laughs> บ่บ่มีบ่อนไว้เงินเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่มีเงิน
ทางไหนวะ เงินดี
<laughs> บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอีดูก็ฝากมาให้แหน่
กระเป๋าแห้งวะ
<laughs> กระเป๋าเอง
เจ้าแก่นี่เขารวมไหม
ยังบ่ได้ลง
ลงเลยพี่น้องนี่ ตอนนี้ ปิ้ง
หาเบียร์ใส่หรอ
ปิ้งกัน
เอาใส่
กำลังดาดหมูซีนหมูซีนดาดพี่น้องกำลังดาดหมูพี่น้องมามาพี่น้องมา
ต้องใส่กระเทียม กินได้บ่ล่ะ
นี่
เอ้า
เอามา ตัวนี้สุก
สุกแล้ว สุกไปทุกตอนตลอด
อืม มา เป็นกินอะไรพี่น้องซีนดาดอ่าเด้อ ยั่วๆพี่น้องมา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 กินน้ำกันอืม จังไดรสชาติ เว้าบ่ออกมันฮ้อน แซ่บ <laughs> อืมมาพี่น้องมา
แซ่บ
นี่
ตอนนี้บ่าวลาวกำลังกิน
นี่พี่น้อง อืม พี่น้องมากินน้ำกันชิ้นดาดพี่น้อง อืม ใช่พี่น้อง อืม กินสองเทื่อเลยพี่น้อง ได้เลยน้องบอก
อย่าลงเฟซ
มาพี่น้องมา กันนี้ก่อน กินทอดเลยพี่น้องเอามาจะเต่าเลยนี่
มาสามคนก็กินได้เด้อ
ครับครับ แซ่บพี่น้อง ร้านนี้แซ่บ มากินประจำพี่น้องเลย
อันก็ได้นะ
อิ่มเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องกินกันจนอิ่มเลย นี่ นี่พี่น้อง เห็นแล้วบ่
และ อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็สิมื้อได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
มามา
<laughs> หนาวเลยพี่น้องเอ้ย
อับไปเบิดก่อนจะได้
มาบ้าน
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
เบียร์ยังบ่เบิดใหม่เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวลาวพี่น้อง
เก็บเงินแน่
วันนี้ก็เบิดส่ำนี้แหละพี่น้อง เก็บเงินแหละ เบิ่งมันเก็บเงินก่อน <laughs> กินเบิด กินเบิดสี่ชุดพี่น้อง สามคนสี่ชุด <laughs> เอาคือคือเอาขึ้นไปเนี่ย คือเขาออกมาเลย เอาขึ้นมาอย่าง
มันจะเหนียว
ฮะ มันหอนบ่ นี่พี่น้อง
เก็บเงินเลยเด้อ
ไฟใหม่เด้อ เจ๊เพิ่นเลี้ยง นี่แหละเพิ่นเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะมันเลี้ยงชิ้นดาด หน้าตาดีแถมใจดีพร้อมพี่น้อง <laughs>
อืม ย่องกินฟรีแล้วเนี่ย
เพิ่นบ่กินหมูเพิ่นกินแต่ผัก มันไหม้เลย
สามคนสองเตาอ่ะ กินชิ้นดาดมาสามคนสองเตา
เป็นหยัง สามเตาบ่
ไม่ลอยนะ
เก้าสิบห้าพัน
ฮะ
เก้าสิบห้าพัน
พี่ผู้ผู้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย พี่ผู้เลี้ยง <laughs> ก็เรียบร้อยพี่น้อง เบิด กินเป็นแสนมื้อเนาะ
เบียร์เบิดก่อนนะคะ
เอาอีน่าน้ำก้อน
พี่น้องเอ้ย
อันเอาน้ำก้อนมาเลยเด้อห้าพันนะ
ห้าพันสบ
กูให้แสนเจ็ดสิบ
อ่า
มังกรบอด
เออน้ำก้อนบ่ น้ำแข็งห้าพันนี่อ่านก็
อืม ก็แม่นแหละ
อ่าเอาน้ำก้อนมาเลย
คือบ่เอาน้ำดื่มปะ
โอ้ย
น้ำดื่มไปซื้ออยู่ห้างก็ได้
อันคนงาม
โอ้ยเปลี่ยนใจอะ
น้ำดื่มเจ็ดพัน จะซื้ออยู่นอก
ที่กินเบียร์ใช่ปะ
เอาบ่กินนะจ๊ะ
เอ้า
บ่เคยมีว่าอยากกลับ
เอา
เอาเดียวก็ได้
มันยังบ่อยากกลับก็อยากซ้ำเบียร์
ทำไว้อย่างไร
ซ้ำเหล่าเข้ามาได้เมียได้เมีย ซ้ำเบียร์ ซ้ำเหล่าได้เมียงามนะบ่ <laughs> ซ้ำเบียร์ <laughs> ได้เมียเฒ่า
เข้าอันนี้ เข้าอันนี้
<laughs> บ่เฒ่าเด้อ ยังอ่อๆอยู่
นอนใส่มือแล้ววะนอนนอนใส่
มาเนาะ
อืม ลองสักคำ มันคือบอกเงินทอนมาดิ
อ๋อ
ก็บอกเขาไหม
หาจะน่าเชื่อเงินหา
มึงว่าจะได้น้ำกอดมึงวะ
อืม
ให้แบบ
จักสิจังเนาะ
แล้วว่า
กินเบิดแสนแสนหกพี่น้อง
ยังไงก็ให้เขาแนม
กินเอาสามคนกินเบิดแสนหก เคยกินบ่พี่น้อง ปังคักเด้อแสนหกพี่น้อง <laughs> เอาสามีแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย